ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับเบลล่าราณีและณิชาณัฐณิชาครับโอ้โหไง อลังการงานสร้าง
โอ้โห
และแน่นอนครับขอเสียงปรบมือให้กับแดนเซอร์ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแหมน่ารักกันทุกคนเลย นี่ไง นี่ขนาดคนจะเดินมาคุณยังโดนป้ายเลข10บังเลยคุณต้นหอมคุณดูสิ
ฉันไม่ได้มีโอกาสได้แจ้งเกิดใดๆเลย
แล้วคุณหายสงสัยหรือยังว่าพรีเซนเตอร์เนี่ยคุณอยากจะถ่ายหรือไม่ถ่ายคุณได้ข้อคำตอบและข้อสรุปหรือยังครับ
ดูแล้วว่าทำไมตัวเองไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ดูเห็นแล้วชัดเลย
ครับ เห็นแล้วนะ
แตกต่างกันเหลือเกินทำไมได้ออร่าได้แบบยิ้มสดใสผิวพรรณเปล่งประกายได้ขนาดนี้
ครับผม
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับผมต้องคุยกันขนาดนี้เลยเหรอครับครับ
แล้วแววตาน้องคือปลอมมาก
แต่เรื่องจริงอ่านนี้ผมเห็นด้วยต้นหอมนะดูดีจริงๆ
เออ ทั้งสองคนมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นสวัสดีทุกๆคนนะคะขอต้อนรับเข้าสู่งาน Cvitt 10 ปีค่ะ 10 years anniversary นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับเบลนะคะพี่ต้นหอมหลักๆคือการออกกำลังกายเลยค่ะเบลจะพยายามออกกำลังกายให้ได้วันละ30
ครับ
นาทีแต่ว่าถ้าทำงานเยอะๆก็จะ cardio ง่ายๆอยู่ที่บ้านค่ะเพราะว่าเบลรู้สึกว่าการมีสุขภาพดีอ่ะมันได้ทั้งกายและได้ทั้งใจด้วย
อ๋อ
ดีทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอก
ถูกต้อง
ในขณะที่เรากินมื้อละ30 นาที
<laughs> ชีวิตช่างต่างกันยิ่งนะ
ชีวิตต่างกันเหลือเกิน
แต่เราสามารถมีสุขภาพที่ดีได้ด้วยชีวิตไงคุณต้นหอม
เอ
ต้องใช่
อ ณิชาล่ะณิชาดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ครับ
ค่ะของณิชาก็คล้ายๆพี่เบลค่ะแต่ว่าแบบนอกจากออกกำลังกายแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทานอะไรที่แบบเป็นประโยชน์หน่อยเพราะบางทีทำงานหนักมากๆเราก็แบบไม่มีเวลาที่จะได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทานอะไรที่แบบว่าร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ช่วยเรื่องแบบ
ครับ อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะทำ ทำให้เราทำให้เราแบบ
มันดีจากข้างในอะ
ดีจาก
ใช่
เนาะ
ข้างใน
ค่ะใช่ๆแบบออกมาจากข้างในด้วยค่ะแบบทานวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วย
อาหารมันสำคัญมากนะ ครับ ครับเรานี่ไม่ได้พักผ่อนก็น้อยอาหารไม่ถึงกำลังกายไม่ได้ออกก็ถึงเป็นแบบนี้ไงคุณต้นหอม
ใช่ต่อไปจะมีซีวิตเต็มตู้เย็นแล้ว
ใช่
ค่ะ
แต่ต้องถามอีกนิดนึงคือเดินมาเนี่ยเปล่งประกายมากๆคือผิวพรรณสวยงามผ่องใสคือมีวิธีการดูแลผิวยังไงบอกกับพี่สาวของผมหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะคะมาขนาดนั้นเลยเหรอคะ
<laughs> ไม่ว่าดูเปล่งปลั่งจริงซึ่งจริงๆต้นหอมถือว่าผิว
เบลต้องบอกเคล็ดลับที่มาเบลต้องบอกมาเออ
ว่าต้นหอมจริงก็ผิวดีอยู่แล้วจะได้ดีขึ้นไปอีกไง
โอ้โห ค่ะความจริงหลักๆก็คือต้องทานอะไรที่มีประโยชน์แล้วเคล็ดลับของเบลก็คือดื่มน้ำเบลดื่มน้ำเยอะมากแล้วก็ดื่มน้ำแทบจะตลอดเวลาเลยเพราะเบลรู้สึกว่าคือร่างกายเรามีน้ำเยอะใช่ป่ะคะถ้าเราแบบเราดื่มน้ำเข้าไปมันจะเหมือนแบบช่วยเป็นแบบเป็นยา
ครับ อืม ครับ เนาะอ๋อ
แต่ว่าที่สำคัญนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นเรื่องพวกคอลลาเจนเรื่องวิตามินซีด้วยที่เราจะต้องเติมเข้าไปให้กับร่างกาย
ครับ คืออะไรครับ อันนี้สำคัญนะ
เบลก็มีซีวิตที่เป็นตัวคอลลาเจนก็มีหรือว่าวิตามินซีอย่างเงี้ยก็ทานควบคู่กันไปก็ดี
ครับ
เออณิชาล่ะณิชาเคล็ดลับของณิชาคะ
จริงๆก็ค่อนข้างจะคล้ายพี่เบลอีกแล้วค่ะ
อืม
ก็คือดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอค่ะมันก็ส่งผลถึงผิวพรรณของเราด้วยแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือทานอาหารที่มีประโยชน์ที่มีวิตามินซีที่แบบคอยช่วยสร้างทั้งภูมิคุ้มกันและวิตามินซีเนี่ยก็คือช่วยเรื่องดูแลผิวพรรณของเรา
ครับ ครับ
เออผิวจะแข็งแรงเนาะใส
เองด้วยอยู่แล้วด้วย ใช่
ไม่แปลกใจนะถึงดูสุขภาพดีผิวพรรณสวยใสขนาดนี้นะครับแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีเซอร์ไพรส์อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าจะมีการแจกของรางวัลให้กับคุณผู้ชมที่ดูไลฟ์อยู่ในตอนนี้ด้วยโดยที่เบลล่าและก็ณิชาเนี่ยเดี๋ยวจะมีคำถามมาถามกัน
ค่ะ
คำถามนี้ง่ายมากๆซึ่งข้อมูลเราก็ได้บอกไปแล้วด้วยนะครับเมื่อถามไปแล้วเราจะมีเวลาให้10วินาทีในการส่งคำตอบมาในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วเราจะเฉลยกันไปนะครับเมื่อเฉลยไปปุ๊บเราจะให้เบลล่ากับณิชาเนี่ยได้เลือกผู้โชคดีมาคนละ5คนผู้โชคดีทั้งหมดจะมี10คนด้วยกันถ้าคุณรู้ว่ามีชื่อคุณประกาศเป็นผู้โชคดีปุ๊บนะครับให้คุณแคปหน้าจอส่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
inbox มาใน Cvitt Fanpage นะครับเพื่อยืนยันสิทธิ์และเดี๋ยวทีมงานจะส่งของรางวัลให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวครับง่ายๆมากไม่มีปัญหาเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่านะ
ได้เลยอ่ะเริ่มที่เบลก่อนละกันนะ
ครับ ให้เบลถามก่อน
ได้ค่ะ
นี่
แล้วเดี๋ยวให้เบลเลือก
ตรงนี้จะมี
ได้
รายชื่อผู้โชคดีขึ้นมาด้วย
โอเคค่ะเดี๋ยวขอถามก่อน
โอเคโอเคเบลถามมา
ได้ คำถามแรกจากเบลล่าคืออะไรครับ
ฟังดีๆนะคะจากภาพยนตร์โฆษณา10ปีซีวิตเคียงข้างสร้างความสุขนั้นซีวิตขวดแรกของเราออกอากาศเมื่อปีอะไรคะ
ไม่ยากนะครับเพราะผมบอกไปตอนต้นแล้วด้วย
ค่ะ
ใช่
ออกอากาศปีอะไรใช่ไหม
มีคำตอบในคำถามเลยนะเนี่ย
ใช่
เออ
ก็10 ปีอะเนาะ
ใช่ นับย้อนไปสินับย้อนไปสิ
ย้อนยังไงลบไปแค่10 ปีเอง
ก็ตอนนี้ 65ถ้าย้อนไป10ปีมันต้อง54แน่ๆเลยใช่ป่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยตั้งแต่เวลาแล้วเขามาแล้วมาแล้ว
ตกเร็ว 10 วินาทีแล้วตอนนี้ต้องรีบกันหน่อย10 วินาทีนะครับ โอ้ตอนนี้ไม่ตอบมานะครับ ส่วนใหญ่จะตอบมาถูกต้องมีคนตอบ 2565 จริงด้วยฮะ ลดไป10 ปีจากปีนี้นะ
ขวดแรก Cvitt ขวดแรก
ครับ
ปีอะไรคะ
ตอบถูกกันทุกคนเลยตอนนี้เดี๋ยวเบลต้องเลือก5 คนแล้ว
เรียบร้อย เราให้ตอบเป็นคริสตศักราชหรือว่าพุทธศักราชได้หมด
ได้หมดเลยค่ะ
ครับอ่ะ
เฉลยเฉลย
เฉลยนะครับอ่ะคำตอบที่ถูกต้องคือปี 2555 หรือว่าปี 2012 นั่นเองครับ
ค่ะ
ได้
เบลเลือกให้รางวัลมา5คนเลย
ได้เลยครับเบลลองเลือกจากในนี้ได้เลยนะครับ
ได้
ประกาศชื่อได้เลย
ได้ค่ะ
จริงๆ ส่วนใหญ่ตอบมาถูกต้องอยู่แล้วนะเก่งมากทุกคน
เริ่มที่ตรงนี้เลยไหม
ได้ครับ
ได้หมดเลย
ได้ค่ะคุณชนากร
ครับ
ไตรวิทย์
ให้ผมถือ
ปัญญาค่ะ
สงสารในการอ่านชื่อ Facebook อ่ะเพราะบางคนตั้งชื่อคือแบบ สู้ๆนะเบล
ค่ะคุณชนากรไกรวิทย์ปัญญานะคะคนแรกค่ะ
คนที่2ค่ะ
2565นี่ก็ได้เนาะ อุ้ยเขามีการแบบเขานามสกุลทำไมเหมือนกันอ่ะคุณโนวี่ฮอกไกโดค่ะ
อ่า ถูกใจท่านผู้บริหารแหละ
สโนวี่ฮอกไกโดยินดีด้วยนะครับ
ค่ะคุณณัฐธิราวิวัฒน์ค่ะ
นี่3 คนแล้วนะ
ท่านที่4 ค่ะ
คนที่ 4ครับ
มีคนถามว่าปีอะไร55ด้วย เอ๊ะนี่เป็นคำถามหรือคำตอบอะงงอะ
<laughs> เดี๋ยวมาหลอกถามนะครับ น่าจะเป็นคำถาม
งงอะ
คุณนวพรสุโพธารมค่ะ
ครับผมและท่านสุดท้ายคนที่5ครับ
อันนี้เอาเป็นแบบ
สุ่มหน่อยสุ่มหน่อยเบลล่าสุ่มหน่อย
ค่ะคุณ แอนอนุสาค่ะ
คุณแอนอนุสายินดีด้วยนะครับ
ค่ะ
คำถามง่ายมากคืออยากจะให้ตอบถูกแหละ
ได้อยากแจกอยากแจก
อยากแจกอยากแจก
อยากแจกอยากแจก
ณิชาคิดคำถามให้พี่หอมสักคำถามหนึ่ง
ค่ะก็คำถามของณิชานะคะก็จะถามว่าในโฆษณาเมื่อกี้ณิชาถือซีวิตรสชาติอะไรคะ
พี่ตอบได้
โอ้โห
เฮ้ย
ก็ไม่ยากนะจริงๆไม่ยากเลย
ไม่ยาก
จะมีใบ้ไหมจะมีใบ้หน่อยไหมหรือไม่ต้องใบ้หรอก
ไม่ต้องไม่หรอกสีชัดขนาดนั้น
เพราะมันง่ายอยู่แล้วเนาะโอเคโอเค อ่ะตอนนี้เขาดาว10 วินาทีครับที่ตอบเข้ามา
มาแล้วมีตอบเดี๋ยวนะ
ครับผม
ถ้าอ่านชื่อซ้ำก็ไม่ได้
ไม่ได้นะหรือลองอ่านไปก่อนเดี๋ยวทีมงานเราลองเช็คถ้าซ้ำแล้วเดี๋ยวเราทักไป
เพราะ ฉันจำนามสกุลฮอกไกโดเขาได้
โอเคจำไว้ว่าฮอกไกโดมาเยอะหมดเวลาแล้วนะจ๊ะในการส่งคำตอบ
อ่า ทุกคนตอบถูกมาหมดเลยณิชาเลือกเลยค่ะ
โอโอเคค่ะ
เอานี่มา
อ่ะโอเคค่ะคุณเหมียวเหมียวค่ะ
คุณเหมียวเหมียวได้ที่1ค่
ค่ะ
เหมียวนะครับท่านแรกคุณเหมียวนะครับ
ะ ท่านที่ 2ค่ะ
ค่ะ คุณกมลรส พัฒพงศ์พัทรพงศ์กิจค่ะ
ท่านที่2นะคะคุณกมลรสภัทรพงศ์กิจท่านที่3ค่ะ
ครับผมหมายเลข2 คน
คุณ คนไหนดีอะ
เยอะนะเลือกไม่ถูกนะณิชามันเยอะมันเยอะ
<laughs> คนตอบถูกเยอะมาก
เยอะมันเยอะ เซลล์เขาตั้งใจดูจริงนะเออเนาะรู้คำตอบกันทุกคนเลยฮะ
ค่ะคนต่อไปนะคะ
คนที่ 3
ครับ
คุณบุญส่งซาฟค่ะไม่แน่ใจว่า
คุณสมทรัพย์
ถ้าอ่านผิดยังไงเดี๋ยวลองเช็คดีๆว่าชื่อคุณเหมือนสมทรัพย์หรือเปล่านะฮะ
แน่ใจ ค่ะ
ท่านที่4ค่ะ
ท่านที่สี่นะคะ คุณ มายาซิงเกิลค่ะ
มายาซิงเกิลค่ะ
คุณมายาคุณมายาและท่านสุดท้ายครับผม
ท่านสุดท้ายค่ะ
ท่านสุดท้ายนะคะคุณ เท่โดนัทค่ะ
เช่โดนัทค่ะคุณเช่โดนัท
โอ้โห โอเคตอนนี้เราได้ผู้โชคดี10 คนแล้วนะฮะย้ำอีกทีนะครับถ้ารู้ว่าเป็นชื่อท่านนะครับแคปหน้าจอตอนนี้แล้วก็ inbox เข้ามาในแฟนเพจของ Cvitt ของเรานะครับถ้ารายชื่อทุกอย่างถูกต้องทีมงานส่งของรางวัลให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะกิจกรรมการแจกรางวัลตรงนี้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับแต่ความสนุกยังไม่หมดนะคุณต้นหอม
เพราะว่าเรามีแฟนคลับที่เขามารอ meet and greet ตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช่
มาขนาดนี้ตั้งแต่เช้าเราจะไม่แจกรางวัลติดไม้ติดมือไม่ได้
ต้องมาเจอกันนิดนึงนี่ไงเขาโบกไม้โบกมือกันอยู่ด้านล่างด้วยเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเราเชิญเขาขึ้นมาบนเวทีกันเลยดีกว่าไหม
เรียนเชิญทั้ง10ท่านบนเวทีค่ะผู้โชคดีของเราค่ะ
ขอเชิญเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับไม่น่าเชื่อจะใส่เสื้อแมนยูขึ้นมาเลยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับแม่มาให้ครบมาให้ครบ
ค่ะ
ซ้าย10ขวา10แบ่งให้พอดีนะฮะให้ได้ฝั่งละ5คนพอดีพอดี
ฝั่งละ5คนฝั่งละ5 คน
ฝั่งละ5 ฝั่งละ5
หอมจะแบ่งการแข่งขันเป็น2รอบ
ครับผม
นะคะฟังกติกาดีๆนะคะ เกมไม่ยากเลย
มันคือเกมอะไรคุณต้นหอม
มันคือเกม
ให้ออกมา dance กันอย่างเงี้ยเหรอให้ออกมา dance เหรอ
ฮูลาฮูป เช็คสุขภาพก่อน
เดี๋ยวคุณ จังหวะที่คุณโยกเนี่ยท่านผู้บริหารด้านล่างเนี่ยช็อกไปนิดนึงเหมือนกันนะครับ
อันนี้สุขภาพยังไม่ค่อยดี
แล้วเอวพี่ผมดีไหมฮะ
เอวไม่ค่อยดีสุขภาพไม่ค่อยดีแต่ขอดูแฟนคลับหน่อยว่าสุขภาพดีไหมนะคะ
โอเค ครับผม
เราจะมีเวลาให้15วินาที
ครับ
ยกฮูลาฮูปเนี่ยแหละค่ะพอใกล้หมดเวลาฮูลาฮูปยังอยู่ที่ตัวใครถือว่าคนนั้นเป็นคนที่สุดยอดสุขภาพดี
ใช่เลยในนี้มีใครเล่นฮูลาฮูปไม่เป็นบ้างไหม อันนี้ไม่โอ้โหฝั่งนี้ไม่เป็น3โอ๊ย อันนั้นแรชฟอร์ดไม่ได้แรชฟอร์ดเล่นไม่ได้ ไม่เป็นไรนะเราเอาสุขภาพ
อ่ะ เราเอาสนุกสนุกนะคะ
เรามาดูสนุกสนุก
เราเชิญทีมแรกทางฝั่งคุณโบขึ้นหน้าก่อนเลยนะ5 คน
งั้นรอบแรกเป็นทีมของฝั่งคุณเบลล่าก่อนละกันอ้าวเชิญครับ5ท่านนี้ขอเชิญด้านหน้าเลยนะครับครับผม ครับผม ทีแรกเนี่ยเราวางไว้30วินาทีนะฮะแต่เรากลัวว่าภาพมันจะไม่น่าดูเราขอลดไป15แล้วกัน
5 คน
โอเคซึ่ง เบลล่าจะเป็นกองเชียร์นะ
ค่ะ
หนูไม่ต้องไปเล่นด้วยเบลล่า
ค่ะ แต่ว่าเราต้องให้พื้นที่เขานิดนึง
ให้พื้นที่นิดนึงให้พื้นที่นิดนึงแล้วอย่าใกล้กันมากนะขยับกันหน่อยขยับกันหน่อยให้มันมีพื้นที่หน่อย
เดี๋ยวชนกันค่ะเดี๋ยวชนกัน
15 วินาทีอย่าลืมนะพอจบ15วิเนี่ยถ้าตกหยิบมาเล่นใหม่ตกหยิบเล่นใหม่
อ๋อ เฮ้ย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 
เฮ้ยเป็นไปได้เป็นไปได้
เฮ้ย ได้ไหมได้ไหมลองดูลองดูได้ไหม
ตอนนี้ซ้อมไปก่อนค่ะเขายังไม่นับ
โอ้โห
โอ้
เบลล่ามีเทคนิคอะไรอยากจะแนะนำน้องเขาหน่อยไหม
เบี่ยงแรงๆเลยค่ะเอาให้เต็มที่
คุณต้นหอมคุณเล่นได้ป่ะอันนี้
เอวค่ะเอวค่ะช่วงเอวค่ะ
เหรอบั้นเอวเขาเรียกบั้นเอวใช่ไหม
ต้องเอวเราใช้ช่วงเอว
บั้นเอวต้องอยู่
จังหวะแรกเบี่ยงแรงๆก่อน
ครับผม
จังหวะแรกเบี่ยง
ท่านผู้บริหารมีอะไรจะแนะนำเขาหน่อยไหมครับ ไม่เป็นไรเท่าไหนเท่านั้นแล้วกัน
เริ่มสูงสูงเริ่มสูงสูง
เริ่มสูงสูงเริ่มพี่เริ่มจากมัดจุกเลยมัดจุกเลยสูงสูง
อันนั้นสูงไปค่ะสูงสูง
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราให้ทีมงานจับเวลานะพร้อมไหมพร้อมไหมทีมนี้ไม่พร้อมก็พร้อมแล้วแหละ
พร้อมค่ะ
เอานะ1 2 3 15 วินาทีจับเวลา
จับเวลา เก็บค่ะ
เฮ้ยเก่ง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 ไปเรื่อยๆ เก็บได้เก็บได้
ได้เก็บมาเลยเก็บมาเลยเร็วๆ เก็บได้เก็บได้
2 1หมดเวลา เบลล่าคุณต้นหอมไม่น่าเชื่อว่าไปไปมาๆเหลือคนเดียวเฮ้ย
โอ้
โอ้สุดยอดมากๆเอาอย่างน้อยคนเดียวก็ยังดีนะ
ค่ะ
โอเค
ปรบมือให้ทั้ง5ท่านก่อน
เก่งมากเก่งมากเฮ้ยแต่ว่าน้องเสื้อดำเก่งมากนะนี่ครั้งแรกอะเล่นได้อย่างเงี้ย
ชอบในความพยายามของนางด้วย
ใช่
ยอมใจมากในการเกี่ยวฮูลาฮูปขึ้นมา
เนาะเอาขาเกี่ยวแล้วมันเล่นต่อณิชาคะณิชาอยากจะแนะนำอะไรทีมหนูบ้างไหมเนี่ย
เออ
ดูทรงแล้วเป็นไงบ้างสู้ไหวไหม
น่าจะ
น่าจะได้สัก5 วินาทีอะค่ะ
<laughs> ก็ยังดี
น่าจะแข็งแรงอยู่น่าจะแข็ง
พี่ที่ใส่เสื้อแมนยูบอกว่าไม่เคยเล่นนะเล่นไม่เป็นด้วย
ไม่เคยเล่นพี่สู้ตาย
สู้ๆค่ะ
เก็บอะไรไหมฮะเก็บอะไรก่อนไหมโอเคพร้อมนะ
คนนี้จะออกแนว
รอฟังสัญญาณที่คุณโบนะคะ
ออกแนวไง
สวดมนต์อยู่สวดมนต์เหน็บไว้ใช่
เอาสวดมนต์อยู่ ขอพรขอพร
เล่นของนิดนึง
เล่นของนิดนึงอ้าวก็ลองดูใช้วิชาอะไรก็ได้
15 วินาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ไปครับ 3 2 1หมดเวลา โทษนะคะ มีอาชีพเสริมหรือเปล่าปกติทำอะไรทำไมเอวก็ดีขนาดเนี้ย เฮ้ยแต่ผมจะบอกว่าจริงๆนะฮูลาฮูปนี่ผมเซียนมากนะ
จริงเหรอ
จริงผมเซียนมากแต่ว่าอันนี้คือสุขภาพมันดีได้ง่ายๆจริงฮูลาฮูปเนี่ย
ชอบลีลามาก
โอเคงั้นเดี๋ยวให้น้องๆอยู่กลางแล้วเดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์เราประกบแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเชิญเบลล่าด้านนี้เลยนะครับโอเค อย่างที่บอกว่าจริงๆเกมนี้เนี่ยเราไม่ต้องการแพ้ต้องการชนะหรอกแต่ว่าอยากให้ทุกคนขึ้นมามีสุขภาพที่ดีเหมือนกันนะครับวันนี้ทั้ง10ท่านก็เลยจะมีของรางวัลพิเศษนะฮะจากทางซีวิตเนี่ยซึ่งเบลล่ากับณิชาจะนำมามอบให้ด้วย
นะคะ มา ให้น้องเลย
ครับอ่ะเชิญเลยครับ โอ้ เยี่ยมครับอ่ะเชิญเลยครับ
เป็นผลิตภัณฑ์จากซีวิต
ได้กันทุกคนได้กันทุกคน อันนี้ก็เป็น big pack นะผมมาซื้อ big pack ติดบ้านไว้ก็สะดวกดีเหมือนกัน ทานได้เรื่อยๆ
ใส่ตู้เย็นไว้เลย
ใช่เย็นไว้ยิ่งเย็นยิ่งอร่อยคุณต้นหอม
ค่ะ
โอเค ณิชาฮะทำไมดูเก่งๆกับคนนั้นฮะ ดูเขาไม่ค่อยน่าไว้ใจเลย
เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
อ่ะ รับของรางวัลเสร็จแล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันต่อด้วยนะครับผม
ค่ะพรีเซนเตอร์อยู่กลางพรีเซนเตอร์อยู่กลางเลย
โอเคแล้วเดี๋ยวน้องๆทั้ง5ท่านด้านนี้ประกบน้องเบลล่าเลยครับ
ใครนั่งหน้าได้นั่งหน้าได้เลยนะคะ
คุณยืนๆกันนี่คุณไม่ร้อนกันเลยเหรอฮะ ไม่เหงื่อผมแตกอยู่คนเดียวเลยครับ โอเคเชิญถ่ายรูปกันก่อนเลยนะครับ ยังไงกิจกรรมดีๆแบบนี้ต้องขอบคุณซีวิตด้วยนะครับโอเค
ยิ้มภายใต้แมสค่ะตาคุณต้องเป็นสระอีนะคะ
ใช่
ด้านหลังเชิญค่ะ
จัดกันไปนะครับเอาถ่ายกันให้เต็มที่ไปเลยนะครับ ครบ 10 ปีนะฮะซีวิตอยู่กับพวกเรามาตั้งแต่ปี 2555 นะครับก็จะอยู่กัน 20 30 ปี
ต้องด้านหน้าค่ะ
40 ปีแน่นอน ยิ้มแย้มกันหน่อยครับ จะให้พูดคำว่าซีวิตพร้อมกันก็ไม่เห็นปากอยู่ดี โอเคเรียบร้อยแล้วครับขอเสียงปรบมือกับน้องๆทั้ง10 ท่านด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้โชคดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ในโอกาสนี้นะคะ
โอ้
เดี๋ยวเราจะเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารนะคะ
ครับผม
ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะคะ
ครับ
เรียนเชิญมิสเตอร์โอซามุโซมะ President บริษัท House โอสถสภาฟู้ดจำกัดนะคะ on stage again
ท่านก็ร้อนอยู่เหมือนกันไม่มีอะไรท่านขอซับก่อน Please.
และเรียนเชิญคุณปณิธาภักดีบุตรนะคะ Chief Executive Officer บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ เรียนเชิญค่ะ
และท่านต่อมานะครับคุณธนาชัยประสิทธิ์ Senior Vice Chairman of Executive Committee บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนครับ โอเคนี่จะเป็นภาพเซตแรกของเรานะครับ โอเคขอเชิญคุณศกุนตลาและคุณธนากรประกบเลยนะครับ
เรียนเชิญค่ะ
เราขยับหากันนะครับโอเค